ในส่วนข่าวนี้ไปที่กรมทหารราบที่ 13 จัดกิจกรรมสืบสานประเพณีวันสงกรานต์ประจำปี 2567 ที่กรมทหารราบที่ 13 ค่ายประจักษ์ศิลปาคมพันเอกสุพัฒน์ชูตินันท์รองผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 ได้นำกำลังพลนายทหารนายสิบและครอบครัวของกรมทหารราบที่ 13 หน่วยรองกรมทหารราบที่ 13 และหน่วยฝากการบังคับบัญชาร่วมกิจกรรมสืบสานประเพณีวันสงกรานต์ประจำปี 2567 โดยได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรสรงน้ำพระและรดน้ำขอพรผู้บังคับบัญชาเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทยเพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมสร้างความสุขความรักความสามัคคีภายในหน่วยโดยมีพันเอกจักรพงศ์ภูนาแคผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 พร้อมด้วยคุณนิตยาโพนาแคประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมทหารราบที่ 13 เป็นประธานในพิธีจากกิจกรรมดังกล่าวทำให้กำลังพลและครอบครัวมีความรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่หน่วยงานได้จัดกิจกรรมที่ดีแบบนี้ขึ้นทั้งนี้เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยให้คงอยู่สืบไป
สุมิจฉาจารา
เดือนเรียกว่าเป็นฮีต12 คอง 14ทำทุกวันทำทุกเดือนทานประทานพรให้ข้าราชการทหารทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ
ดีมากครับตัวนี้ตัวเดีมากไม่แห้งนะตัวนี้88พอดีพระอาจารย์
พรชัย และสำลิดผล